เฮ็ดหยังกันล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ กำลังแหย่ฮูอันต่ำสาดอยู่ค่ะ
กางสาด
กางสาดค่ะ
นี่ครับ หลังจากมื้อนั้น สาธิตแนะนำวิธีการสอยมันไปแล้วเนาะ เพิ่นเก็บแล้วล่ะ อู้ เทิงรถไถข้างในพุ้น มื้อนี้มื้อสันวันดี กางสาด <laughs> กางสาด เอาเชือกห้อยเข้าฮูฟืมเพิ่นว่า
บ่เข้า
นี่
เข็มเข็ม
มันบ่ได้ใช้งานโดน ตัน
โอ้ วางไว้จะว่าเนาะ หลังจากร้อยเชือก มันว่าเอิ้นว่าเข้าสาดบ่ เออ เอิ้นหยังบ่
พอ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้อยเชือก ใส่ฮูสาด ฮูฟืม
จักเว้าไทยบ่ชัด
มันได้ตั้งแต่อีสาน
เอาง่ายๆว่าห้อยเชือกใส่ฮูฟืมเนาะ
ค่ะ
แม่น เตรียมพร้อมสำหรับการต่ำการทอเสื่อ ค่ะ เสื่อต้นธูป นี่ครับ มันแห้งแล้วล่ะ ก็เลือกฟืมขนาดที่พอเหมาะพอเจาะกับอัน ไอ้ตัวธูปที่เฮาสอยมานี่แหละครับ ให้ขนาดใกล้เคียงกันเนาะ ให้ฟืมมันยาวกว่าหน่อยนึง นี่ครับ ศิลปะภูมิปัญญาชาวบ้าน
วิถีอันชาวบ้าน ยามพักหน้ายาง
<laughs> พักแล้วบ่หน้ายางนะ
ยัง
ยัง แต่ว่าวันนี้พักเบรกเมื่อคืน โอเค นี่คือขั้นตอนที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ตัดมาแล้วก็มาสอยตาแล้วก็ ขั้นตอนที่ 3 ขึ้นเข้า ขึ้นโครง ขึ้นหูกเพิ่นว่า ขึ้นฟืมก่อน กางสาดเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็สิเอา ขั้นตอนถัดไปก็คือการสอด การแหย่ต้นธูปต้นปรือที่เฮาตัดมาเข้าแล้วก็ฟัดเนาะ แล้วก็ต่ำเนาะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งขั้นตอนถัดไปครับ สำหรับขั้นตอนนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ